สวัสดีครับวันนี้พบกับผมวิชัย ptt ครับวันนี้ไป ส่งสาลี่ ลากรถแมคโครกันนะครับวันนี้ไปส่งที่จังหวัดเชียงใหม่นะครับอำเภอฮอดจังหวัดเชียงใหม่นะครับขณะนี้ถึง สุโขทัยแล้วนะครับ วันนี้ก็กว้างที่สองเมตรสามสิบนะครับยาวที่ห้าเมตรนะครับ เหล็กรางน้ำห้านิ้วเสริมด้วยสี่นะครับมีบันไดขึ้นนะครับ สวยๆแบบนี้เลย มีวันนี้มีผู้ร่วมเดินทางนะครับคือแม่นะครับไปด้วยนะครับ แบบนี้เลยนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้นะครับคันนี้ในราคาที่ หกหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ก็อันนี้คันนี้ก็มีค่าเดินทางนะครับ ห้าพัน บาทนะครับ รวมแล้วคันนี้ก็ เจ็ดหมื่น บาทนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อได้ครับที่วิชัยนะครับเบอร์นี้เลยนะครับศูนย์ แปด สาม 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 แปด สาม ห้า ศูนย์ เจ็ดนะครับ อาจจะถึงบ้านลูกค้าประมาณสองทุ่มนะครับ โอเคครับ